ผู้บ้านยากกกอกดงหลวงผลแม
เอ่ อ อันว่าตัวเดียวนี่ขายที่นี่แล้วอีหลาจะเอาแม่ไปเลี้ยง
เออจังสั่นล่ะเนาะ
สิบ่ป๋าบ่ปล่อยให้แม่อยู่ผู้เดีย
ถูกต้อง
ว เอาคันดูบาจังสั่นแม่ก็บ่ว่าแนวไหนดอกขายก็ขาย
เออแต่ว่าใส่ตัวเนาะ
เออ แม่ก็อยู่สืบมือจักมือใดดอกนับมือเฒ่ามือโอจักสิรวยเขาขวดโหลมือใดกูก็ยังบ่หูอยู่
เออ
คันดูบาจังสั่นเอาว่าเป็นหยังแม่ก็สิขายให้
เออว่าสาวาเนี่ย
แต่ว่าคันขายแล้วแล้วอีหลาจะป๋าจะปล่อยแม่เด้อลูกเด้อ
โอ
คันป๋าคันปล่อยบาทมือแล้วก็บอกไปแล้วมันก็ไม่บอกอยู่
้ อุ้ยแม่เอ้ยปัญญากาหนาบานเป็นสาวจังสี่มีขอบมีขั้วได้ผัวลำผัวรวยแค่เป็นบ่มีเจ้าข่อยบ่ได้เกิดมาได้แม่ท่านข่อยกินเจ้ามันกับฟาดหมาผู้ละแม่เอิ้นหมาบ่โลดแม่
เออ เอา เมื่อยายคำเมถูกลูกกดดันจากลูกสาวจำเป็นยายต้องขายที่สวนแล้วก็มอบเงินให้กับบุตรสาวยายคำเมก็หอบเสื้อผ้ายัดใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็ออกเดินทางไปอยู่บ้านกับบุตรสาวอยู่ที่บ้านกกอกก็มีนากาละครั้งนั้น เลย
นับระยะการตั้งแต่แม่คำมีอพยพหลักฐานมาอยู่ที่บ้านนางกองคำอยู่ที่บ้านของลูกเขยนับระยะเวลาสามเดือนผ่านไป ทุกวันนี้ผัวของนางไม่เหมือนก่อนไม่พอค้อนมันก็ค้อนไม่พอด่ามันก็ด่าคนชรานั้นเลี้ยงยากชนิดอะไรพูดกระจายเพียงเล็กน้อยก็กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ แม่ทองมีโอ้ย ตั้งแต่กี้ข่อยก็ว่าบอกผัวข่อยสั่งได้ว่ามันก๋วยเตี๋ยว บันหาอีเมมาอยู่น้ำมันดอกขวบหลดห้าน อีเมข่อยแล้วก็เขาวัดเขาว่ายันมือเสาก็ไปจังหันยันมือแรงกับทำวัดสวดมนต์แต่เกี่ยวมากินผู้เป็นธรรมดาของผู้เฒ่าผู้แก่ถ้าบ่มีเกี่ยวแล้วก็ตำมาป๊อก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 ตีสี่ตีห้าผัวข่อยว่าปุ่นแม่มึงห่านเฮือนหนาขี่ทุกขี่ยากขึ้นมาบ่มีเบียดมีงานห่านเฮือนห่านซ่านข่อยก็บอกแม่เอ้ยท่านเจ้าอย่าเขี่ยวบาปเจ้าอย่าตำโคกเด้อได้บ่เป็นหยังเราดีลาถ้ามันเครื่องหูมันแม่ก็สิบ่ตามแล้วมื้อเช้าก็ได้ทุงขอบแขกมายองหยีผัวข่อยมันก็เงียงหูฟังเอาอีกแล้วบ่ให้ตำเพิ่นมายองหามึงเอ้ยต่างๆแล้วมื้อแลงก็ได้สินอนแล้วไปวัดไหว้พระโยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ข่อยบ่ได้ทำข่อยก็สาธุในใจเอาตลอดทำวัดแล้วนั่งสมาธิแล้วก็ข้าจะไหว้พระธาตุเกศแก้วตละนะเมพระศรีแสงแก้สาธุให้ผู้ข้าได้ไปสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อ พวกปัญญา